สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออสิทธิและเสรีภาพของคนไทยเรานี่แหละครับ ตามที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ กำหนดไว้ในหมวด สาม เรามีข้อมูลเป็นตัวบทกฎหมายส่วนหนึ่ง แล้วก็มีบทวิเคราะห์ด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญให้หลักประกันอะไรกับเราบ้าง
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะรัฐธรรมนูญนี่เป็นเหมือนเออกฎหมายแม่บทเลยนะคะกำหนดว่ารัฐกับประชาชนมีความสัมพันธ์กันยังไง แล้วเรามีสิทธิอะไรบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ หลักการทั่วไปในมาตรา ยี่สิบห้า เนี่ยครับ ที่บอกว่าอะไรที่กฎหมายไม่ได้ห้ามไว้ ประชาชนก็มีสิทธิทำได้เลย อันนี้คือเปิดกว้างมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักการพื้นฐานเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือให้เสรีภาพเป็นหลัก แต่ว่ามันก็มีขอบเขตสำคัญเหมือนกันนะคะ คือการใช้สิทธินั้นล่ะ ต้องไม่ไปกระทบเอ่อความมั่นคงของรัฐ หรือความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดี แล้วก็สำคัญมากคือต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นด้วยค่ะ
อ๋อครับ คือมีเสรีภาพแต่ก็ต้องมีขอบเขตความรับผิดชอบด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นการสร้างสมดุลกัน แล้วก็มีอีกนิดนึงค่ะ คือถ้ามีสิทธิบางอย่างที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ แต่ยังไม่มีกฎหมายลูกออกมาบังคับใช้เนี่ย ก็ยังสามารถอ้างเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เพื่อใช้สิทธินั้นไปก่อนได้ค่ะ
อ๋อครับ แล้วถ้าเกิดเอ่อสิทธิเราถูกละเมิดขึ้นมาล่ะครับ เราทำอะไรได้บ้าง
ถ้าถูกละเมิดนะคะ ผู้เสียหายเนี่ยสามารถยกข้อความในรัฐธรรมนูญขึ้นมาใช้สิทธิทางศาลได้เลยค่ะ คือใช้ฟ้องคดี หรือจะยกขึ้นมาต่อสู้ในคดีก็ได้ ตามมาตรา ยี่สิบห้า เลยค่ะ แล้วก็ยังมีสิทธิได้รับการเยียวยาจากรัฐด้วยนะคะ ถ้าเราเสียหายจากการละเมิดสิทธิ หรือแม้แต่จากการที่คนอื่นทำผิดอาญาต่อเรา
ครับผม ชัดเจนครับ ทีนี้พอพูดถึงขอบเขตของสิทธิแล้วเนี่ย การที่รัฐจะออกกฎหมายมาจำกัดสิทธิของเราบ้างล่ะครับทำได้มากน้อยแค่ไหน ดูเหมือนมาตรา ยี่สิบหก จะวางกรอบไว้ค่อนข้างเข้มงวดเหมือนกันนะครับ
ด้วย คือกฎหมายต้องยุติธรรม ต้องไม่เพิ่มภาระให้ประชาชนเกินสมควร แล้วก็ที่สำคัญห้ามกระทบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เด็ดขาด
ครับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ใช่ค่ะ แล้วกฎหมายนั้นต้องระบุเหตุผลด้วยนะคะว่าจำกัดสิทธิไปทำไม แล้วก็ต้องใช้เป็นการทั่วไป ไม่ใช่เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพิเศษค่ะ
อ๋อ คือต้องกระทบทุกคนเท่าๆกัน ไม่ใช่เลือกปฏิบัติ
หลักๆ คือแบบนั้นเลยค่ะ ยกเว้นบางกรณีที่จำเป็นจริง ๆ อย่างกฎหมายเวนคืนที่ดินที่มันต้องระบุชัดๆ ว่าเอาที่ของใคร แปลงไหน อันนั้นก็เป็นข้อยกเว้นไปค่ะ
ครับ เข้าใจครับ อีกเรื่องที่ดูเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยก็คือ เรื่องความเสมอภาคในมาตรา ยี่สิบเจ็ด
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยเลย ทุกคนเสมอกันหมด ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน แล้วก็ห้ามเลยนะคะ ห้ามเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เพราะเหตุเรื่องเอ่อถิ่นกำเนิดเชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ ความพิการ สภาพร่างกาย สถานะทางสังคม ฐานะทางเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ความเชื่อ ศาสนา การศึกษา หรือความเห็นทางการเมือง ถ้าความเห็นนั้นไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญนะคะ คือห้ามเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นเหตุผลในการกีดกัน หรือให้สิทธิพิเศษที่ไม่เป็นธรรม
ชายหญิงก็มีสิทธิเท่าเทียมกันด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ชายหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน
แต่ผมเห็นมีข้อยกเว้นอยู่หน่อยหนึ่งเรื่องมาตรการที่รัฐเข้าไปช่วยคนบางกลุ่ม อันนี้ไม่ถือว่าขัดหลักความเสมอภาคเหรอครับ
อ๋อ อันนั้นไม่ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมค่ะ คือมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสี่เขาเขียนไว้เลยว่า ถ้าเป็นมาตรการที่รัฐทำขึ้นมาเพื่อจะขจัดอุปสรรค หรือส่งเสริมให้คนที่อาจจะเสียเปรียบอยู่แล้ว เช่นเด็กผู้หญิงผู้สูงอายุ คนพิการหรือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสต่างๆ เนี่ย ให้เขาสามารถใช้สิทธิเสรีภาพได้เหมือนคนอื่น หรือเท่าเทียมกับคนอื่นจริง ๆ อันนี้ทำได้ค่ะ แล้วก็ถือเป็นการส่งเสริมความเสมอภาคในทางปฏิบัติด้วยซ้ำไป
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการช่วยให้ทุกคนเริ่มต้นจากจุดที่เท่าเทียมกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
นอกเหนือจากหลักการใหญ่ ๆ พวกนี้แล้ว มีตัวอย่างสิทธิในเรื่องเฉพาะเฉพาะที่น่าสนใจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้อีกไหมครับ
อืม มีเยอะเลยค่ะ ที่กระทบกับชีวิตประจำวันเรามาก ๆ ก็อย่างเช่น สิทธิในชีวิตและร่างกาย แล้วก็ห้ามการทรมานทารุณกรรมนี่มาตรา ยี่สิบแปด เลยค่ะ หรือสิทธิในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา อันนี้ก็สำคัญมาก โดยเฉพาะหลักในมาตรา ยี่สิบเก้า ที่บอกว่าต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์
อ๋อ หลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผิดจริง แล้วก็ห้ามบังคับให้บุคคลให้การที่เป็นโทษต่อตัวเองด้วยค่ะ
ครับผม
นอกจากนี้ก็มีเอ่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา อันนี้มาตรา สามสิบสี่ ค่ะ แล้วก็มีสิทธิชุมชนด้วยนะคะ มาตรา สี่สิบสาม ที่ให้ชุมชนมีสิทธิในการจัดการ บำรุงรักษาใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นอย่างสมดุล แล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดการด้วย
สิทธิชุมชนนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีสิทธิผู้บริโภคอีกมาตรา สี่สิบหก ค่ะ ที่จะได้รับความคุ้มครองต่างๆ
โห ฟังดูครอบคลุมชีวิตเราแทบทุกด้านเลยนะครับ แต่มันก็มีข้อจำกัดหรือข้อห้ามใหญ่ ๆ อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ในมาตรา สี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นข้อห้ามสำคัญมากๆเลย คือห้ามใช้สิทธิหรือเสรีภาพ ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยไปในทางที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คือใช้สิทธิได้แต่อย่าใช้เพื่อไปทำลายระบอบการปกครองค่ะ แล้วเขาก็วางกลไกไว้ด้วยนะคะว่า ถ้าใครพบเห็นการกระทำแบบนี้ ก็สามารถร้องต่ออัยการสูงสุด เพื่อให้อัยการส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา แล้วก็สั่งให้เลิกการกระทำนั้นได้ค่ะ
ครับผม เข้าใจครับ งั้นถ้าให้ลองสรุปภาพรวมจากการคุยกันวันนี้ ก็คือรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ย ให้การรับรองสิทธิเสรีภาพพื้นฐานไว้ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ ตั้งแต่หลักการทั่วๆไปอย่างเรื่องเสรีภาพ เรื่องความเสมอภาค ไปจนถึงสิทธิในรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องสิทธิชุมชน
ถูกต้องค่ะ แต่ในขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญก็วางกรอบเงื่อนไขสำหรับการจำกัดสิทธิเหล่านั้นไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือต้องทำผ่านกฎหมาย แล้วก็มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างรัดกุม เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างเสรีภาพของแต่ละคน กับประโยชน์ส่วนรวมหรือความมั่นคง ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง แล้วก็มีกลไกทางศาล มีเรื่องการเยียวยา เข้ามารองรับเวลาที่เกิดการละเมิดสิทธิขึ้นค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะน่าชวนคิดต่อหรือเป็นความท้าทายในทางปฏิบัติก็คือ การหาจุดสมดุลที่ว่าเนี่ยครับระหว่างการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนให้เต็มที่ กับความจำเป็นที่รัฐอาจจะต้องรักษาความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงเอาไว้ จุดสมดุลตรงนี้มันอยู่ตรงไหน แล้วหลักเกณฑ์ต่างๆ ที่รัฐธรรมนูญวางไว้เนี่ยมันถูกนำไปปรับใช้อย่างไรให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้จริง ๆ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ซับซ้อนน่าดูเหมือนกันนะครับ